สวัสดีครับช่องกาแฟกอกๆนะครับเกตหมวยยอน้องนิวนะครับวันนี้วันที่ <c oughs> สามตุลานะครับวันนี้ลุงพลไม่อยู่นะครับแต่คนก็มาเยอะมากเลยนะครับฝนเพิ่งหยุดตกนะครับเดี๋ยวเราไปชมตลาดกันต่อนะครับก็มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตำแหลกป้าถอนพะจำลองวันนี้หยุดหนึ่งวันนะครับวันนี้คุณแม่หยุดหนึ่งวัน แฟน f คลับที่มาให้กำลังใจบ้านลุงคนนะครับ okay. หมวกสวยมากเลยนะครับหมวกสวยมากเลยโอ้ oh, หมวกสวยมากเลยนะครับ สอัดีครับกินข้าวแล้วปะพ่อโอ้ครับโอ้หนูไก่ย่างโอ้ยเป็นตะแซบนะเนาะครับผมโอ้ไก่ย่างหมานต้นนี้ครับเนาะกินแห้งมันกินแห้งมานได้นี่โอ้ยงวงต่อไปได้เนี่ยพอเนาะครับ หมูหันเนาะหมูหันเก่งกระเบ้าเลยเนาะครับเอารอดูวันที่16เนาะรอดูวันที่16นะครับว่าเป็นยังไงนี่พ่อนะครับพ่อก็ออกมานะครับรับแขกที่มาให้กำลังใจหรือมาที่บ้านหลวงพลนะครับต้นไม้นะครับหลวงพลมาจากเสร็จภารกิจก็เดี๋ยวจะมา จัดสวนให้สวยนะครับผลิตภ,ภัณฑ์จากกกโอ้ยตั้งแต่ลุงพลทำตลาดขึ้นมานี่ครับปรับที่ขึ้นมาเนี่ทางเดินสะดวกนะครับทางขยะมีฝาปิดดูครับนี่มือดีมากเจ้านี้นี่ครับตลาดสวยมากนะครับอันสองี้ก็พักเที่ยงพอดี แม่ค้าก็รับเงินไม่บาดไม่ไหวแล้วก็เลยต้องนัน่งพักกินข้าวก่อนไม่ไหวแม่ค้ารับเงินไม่บาดไม่ไหวก็ <c oughs> กินข้าวก่อนทายดีจนไม่มีเวลากินข้าวนะครับแม่ค้าอืมครับฝนเยอะมากๆเลยดูครับคนกาลังมานี่หลังจากหลังจากฝนหยุดก็คนก็เริ่มแม่ค้าก็เริ่มงานต่อได้เลยนะครับอัตโนมัติขอบพระคุณมากนะครับ พี่มาช่วยอุดหนุนนะครันี่เที่ยวทั่วไทยไปกกอกสวัสดีครับค,คนสวยน้ำไม่ไหลน้ำมันท่อแตกพี่ยังซ่อมไม่เสร็จอยู่เดี๋ยวไปซ่อมอยู่รอกาวมาอยู่นี่นะ<า>แตกสามรอบแล้ว,นะลวนี่ฝากร้านได้เลยครับ ไอ้ด้านบนนะครับนี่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยโทรศัพท์จะหล่นนี่นะครับฝากร้านได้นะครับเป็นน้องเยาวชนรุ่นใหม่นะครับชุมชนกกอกเรานะครับจะได้มีรายได้นะครับนี่นี่นะครับครับช่วงพักเที่ยงพอดี ก็ทานข้าวเที่ยงนี่ข้าวกับแม่ค้านะครับกระติบข้าว,าาวเที่ยงพอดีนะครับคนเยอะมากนะครับคนเยอะมากครับผมคนเยอะมากๆเลยนี่มาละเป็นที่พุ่น อ,อันนี้แม่แตะเคียนโสลพีนะครับก็ให้โชคก็ให้โชคนะครับคนที่มาบรรยากาศดีมากเลยครับตรงนี้นะนะครับเยอะมากนะครับ,รบดูครับอันนี้ก็คน นำไก่ย่างนะครับมาแก้บนนะครับใส่จากรุดรน,นะครับถ้าจำไม่ผิดจะเอมเล่าให้ฟังอยู่นะครับดูบบได้นะครับบริเวณนี้นะครับคนมาเร,เ,รเรื่อยเรื่อยนะครับขายผักอันนี้ผักใครไม่รู้เนาะผักพายเนาะ ผักพายเป็นผักพื้นบ้านนะครับกินแล้วอร่อยนะครับกินกับลาบกับปนกับก้อยได้หมดเลยนะครับผักพายไปมุกดาหารไปทางนี้ไปมุกดาหารไปทางนี้ครับไปทางนี้ต้องลงไปถึงกุชินาลายนะครับอ้อมกุชินาลายครับแปดสิบแล้วก็กุชชีไปอีกผมไปทางนี้แหละไปมุกก็ออกก้านเหลืองเลยครับแต่ว่าวน มันสีวนอ้อมมันไม่วนดอกแต่มาเขามันเยอะมันโค้งลัดเลาะไปครับอันนี้ข้าวเมาข้าวเมาข้าวเมาเด้อจ้าข้าวเมาเด้อจ้ามีแบบคลุกแบบบ่คลุกค่ะครับผมข้าวเมาข้าวเมาข้าวเมาพริกสดกระชายนะคะเกิดรายได้ในชุมชนเยอะนะครับเกิดรายได้ในชุมชนเยอะเลยนะครับนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เดินชมตลาดหลังจากมีการถมที่แล้วก็เอาหินกวดมาลงนะครับให้ทางเดินสะดวกสวัสดีครับคุณขายผักอะไรเนาะโอ้ผักปลาเลือผักปลาเลือภาษาบ้านเฮาผักตะเปะผักตะเปะเนาะบ้านเฮาเนาะผักตะเปะโอ้แซ่บแเด้อผักตะเปะนี่ผักหากินยากแเด้อผักตะเปะนี่เนาะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยหลงแลวเนาะหลงร้านแล้วนี่ อาหลงแล้วพ่นนะพ่นนะ,ะม,นะมารอบนี้นะหลงไได้นี่ยนะหลงแลไรผู้ปอดเนี่ยนะตั้งเลยต <c oughs> ั้งใจีนะ <c oughs> ขอบพระคุณครับรมมครับผมนี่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 รวมรวมรวม,รวม,ร,วมรวมตั้งแต่ยังตลาดยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้ก็สะดวกขึ้นเนาะมึงคนมา <c oughs> ครับนี่มาทางนี้แล้วเดี๋ยวนี้ตลาดเ่นเดียวปลอดภัยแล้วคนมาซื้อมาขายนะครับ แม่ค้าเราก็นอนหลับเอาหวยต่อนะครับบอกว่าขายดีมากจนนอนหลับก่อนสักระยะหนึ่งนะครับโอ้ยนะครับมีรอยยิ้มแสดงว่ามีตังนาะนะครับมีตังคนี่คนมีความสุขเด้ครับผมดีใจด้วยเด้นี่รายได้มาลงชุมชนกกตูมกกอกนะครับนี่มีปลานะครับ ปาเน่นปิ้งครับปลาเน่นปิ้งนะครับนี่แกงหน่อไม้กำลังโอ้ยผลผลโอ้ไปดูแกงหน่อไม้ก่อนไปดูก่อนไปดูก่อนสงสัยแกงหน่อไม้แล้วนี่จะมาฝากนี่นี่นี่นโอ้ยจะเป็นเพลินสบายกุมูเพลินนี่เลยนี่นี่นี่ครับนี่นี่นี่ครับใส่ฟืนนะครับใส่ฟืน พื้นนะครับพืนนี่หน่อไม้นี่นอนหน่อไม้เนาะเก่ยด้ยโบราดโบลาดแล้วก็ขอบคุณลุงพลเนาะทำให้พ่อค้าแม่ค้ามีรายได้นี่เนาะครับขอบคุณ f อทุกท่านที่เมตานะครับทำสถานที่ให้เกิดความสะดวกสบายนะครับกับผู้คนที่มาในบริเวณบ้านกกอกนะครับฝากช่องกาแฟกกอกด้วยนะครับกาแฟกกอกนะครับ ครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับน้องใหม่เนาะน้องใหม่เนาะเป็นอาชีพแล้วเนาะ <Okay. S 2> นี่นะครับวันก็หลังไหลมซื้อของเรื่อยๆนะครับกำยี่สิบพักอันนี้พักไปเลอก็ครับผักกูดโอ้ยหากินยากเลยผักกูดน,นี่นะแม หากินยากแคเด้อครับประกูนเห็นไหมครับรแซบเด้อครับประกูนยำก็ได้ผัดน้ำมันหอยก็แซบได้ครับรประกูนเนี่ยประกูผัดน้ำมันหอยหรือกินกับก้อยกุ้งก็ได้แซบแซบครับอืตลาดชุมชนหน้าบ้านลุงพลนะครับมีสะดวกครับมีข้าวโพดปิง้งร้อนๆมันเผาร้อนๆนะครับนี่ อุย้ยหน้าหนาวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะ,ะมากินนี่ข้าวต้มมัดก็มีเนาะ,ะนี่นี่ข้าวต้มมัดข้าวต้มมัด,มดค่ะข้าวต้มมัดก็มีครับเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปนะครับบริเวณหน้าร้านกาแฟะนะครับคนก็มาเยอะเนาะคนมาเยอะนี่เราไม้ก็หั่นกันสดๆนะครับปอกกันสดๆหากันมาสดๆนะครับ เห็นมาได้นะครับแนะนำติชมมาได้นะครับว่าควรจะทำยังไงนะครับพูดไทยชัดหรือไม่ชัดนะครับบางทีก็จะมีภาษาท้องถิ่นนะครับเป็นภาษาภูไทยนี่จากรถตู้จากเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่อันนี้มาจากเชียงใหม่เลยนะครับสวัสดีครับระวังรถด้วยนะครับจากเชียงรายนะครับมาจากเชียงรายจอดด้านหน้าร้านกาแฟก็ได้นะครับจอดฟรีนะครับ จอดเลยครับลุงพลไม่อยู่นะครับวันนี้ครับลุงพลไปน่าจะกรุงเทพเนาะไปร้องเพลงเนาะครับผมครับผมเหลือแต่คุณพ่อนะครับที่ยังอยู่คอยต้อนรับนะครับจากเชียงรายเลยนะครับโอ้โหมาไกลนะครับเชียงรายมาไกลเชียงรายเลยนะครับมันเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปแวะพักกินกาแฟนะครับคลิปนี้เอาสัก15นาทีนะกำลังพอดี5นาทีอันนี้มาจากกาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรีคนก็หล่อเยอะนะครับเต็มนะครับวาดทิด ตามฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ช่องกาแฟกรอ,อ,อบด้วยนะครับครับผมบรรยากาศบรรากาศคนวันนี้อากาศดีครับฝนพ่งหยุดตกเนะครับพ่งหยุดตกนะครับเดี๋ยว15นาทีแล้วก็จะจบคลิปนะครับแค่15นาทีนะครับ สบายนะครับรถตู้จอดได้สะดวกสบายนะครับตู้จอดได้สะดวกสบายอยากชมนะครับคิดถึงปลาถอนปลาจำลองนะครับก็แจ้งมาได้นะครับก็จะได้ไปทำคลิปให้สัก5นาที6นาทีเนาะับ5นาทีหนาทีนะครับ,รบหรือถ้าอยากชมนะครับ กับลุงพลก็เม้นมาได้นะครับเดี๋ยวจะหาเวลาเนาะหาเวลาหาเวลาเชิญครับเชิญครับหมวกสวยจังเลยเนาะนั่งพักก่อนได้ครับร้านกาแฟเราก็คนมาุดหนุนเรื่อยๆนะครับถ่ายรูปได้นะครับคนไหมได้แล้วครับซ่อมโทรศัพท์หรือโทรศัพท์นครับ มันพอเปิดปไปมันชาร์จไม่ได้เป็นโพเน็ตไม่มีจะมีเน็ตไม่เลยมันมันชาร์จไม่ได้เหรอครับเล่นยังไงครับอ๋อมันมีเกมมันติดเกมครับนี่โอ้ยหน่อยๆทำยังไงทำไม่เป็นมันมาไม่ได้เล่นนะมันขึ้นมาเองโอ้ต้องออกเกมก่อนกินข้าวอย่ามันขึ้นมาโอ้ยเจ้าคนเกมนี่เขาเป็นอะไรนี่เคลื่อนนี่ได้แล้วขอขอบคุณมากครับโอ้เราทำทุกหน้าที่นะครับทั้งอาสาสมัครยูทูบเบอร์มีเพามันเป็ตรงๆนี่ครับ เรียบร้อยเรียบร้อยถ่ายรูปได้แล้วนะครับน่าสวยดีนะกับภาพคอนคอเข้าันเลยนะครับนี่ช่องเมเดย์เมเดย์สตอรี่นะครับกดสวยอยู่แล้วนะครับภาพคอนโกนะครับผมเอาไปอีกใบหนึ่งไปให้เพื่อนอีกใบหนึ่งสีขาวสวยมากเลยนะครับใบหนึ่งนะาพคอนโอ๋อจะครบสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวไปดูป้าจำลองบอกปิดร้านวันหนึ่งเขาทำอะไรนะครับเขาบอกว่าเขาปิดร้านหนึ่งวันวันนี้อ๋อ ร้านต้อนรับนะครับต้อนรับ f อนะครับคนเยอะมากเลยนะครับตอนนี้คนเยอะมากเลยนะครับเยอมากได้ได้ยินว่าคนชมว่าสวยมากเลย<ว>เข้ากันหมวกกับผ้าพันคอนใช่กเอฟซีให้มาเขาเอฟซีให้มานะครับ ม,มันก็จะช่วยบังแดดได้เนาะช่วงเวลาเราออกไปทแบบำคลิปไล์เนาะนี่นะนดูดเดือดเวครับเปลี่ยนสีแล้วครับตอนนีค้ครับผมครับผมนี่ครับก็ฝากกดติดตามช่องกาแฟกอกกด้วยนะครับพอจบพอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ครับสวัสดี